ครับพวกเรากลุ่มที่ ห้า ครับ ผมนายองศาหมื่นรักษ์ครับ รหัสนักศึกษา ศูนย์สองหนึ่ง และนายธิติโชติมณีรัตน์รหัสนักศึกษา ศูนย์สองสาม ครับ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องนโยบาย ยุทธศาสตร์ แผนงาน โครงการ เพื่อพัฒนาการศึกษาของสถานศึกษาครับ มีหัวข้อดังนี้ครับ เชิญนายธิติโชติครับ
ครับคุณนายองศาครับ อ่าวันนี้จะมาพูดถึงหัวข้อต่างๆนะครับ ในหัวข้อที่ ห้า ของเรานะครับ คือนโยบายยุทธศาสตร์ แผนงานโครงการ เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาและสถานศึกษาครับว่ามีอะไรบ้างหนึ่งเลยนะครับ คือความหมายครับขาดไม่ได้ในหัวข้อของเรานะครับ คือความหมายครับ ความหมายแต่ละอย่างของนโยบาย ยุทธศาสตร์ แผนงานโครงการนะครับ เพื่อพัฒนาคุณภาพในการศึกษาและสถานศึกษานะครับ ว่ามีความหมายอย่างไรบ้าง ต่อไปนะครับ หัวข้อที่สองความสำคัญครับ มีความหมายแล้วก็ต้องมีความสำคัญครับ ความสำคัญต่างๆ เหมือนกับความหมายเหมือนกันครับ หัวข้อที่สามนะครับ คือประโยชน์ครับ เราจะได้รู้ว่ามีประโยชน์อะไรบ้าง ในส่วนต่างๆ ของหัวข้อของเราครับ เช่น นโยบายมีประโยชน์อย่างไร ยุทธศาสตร์แผนงานโครงการนะครับ ว่ามีประโยชน์อย่างไร ต่อไปนะครับ หัวข้อที่สี่คือจุดมุ่งหมายครับ จุดมุ่งหมายนะครับ เราได้ทราบว่ามีจุดมุ่งหมายเพื่ออะไร และไปพัฒนาได้อย่างไรครับ ต่อไปนะครับ หัวข้อที่ห้าหัวข้อสุดท้ายนะครับ คือองค์ประกอบครับ องค์ประกอบแต่ละอย่าง เช่น องค์ประกอบของนโยบาย องค์ประกอบของยุทธศาสตร์ แผนงานและโครงการนะครับ เพื่อพัฒนาคุณภาพของการศึกษาและสถานศึกษานะครับ ว่าองค์ประกอบหลักมีอะไรบ้าง และใช้งานได้อย่างไรในสถานศึกษาครับ ขอบคุณครับ